หนุ่มไทยคว้าชัยได้เป็นเกมที่ 2 ของรายการ ตบชนะโคลอมเบียไป 3-2 เซต ผ่านเข้ารอบชิงอันดับที่ 13 ศึก U19 ชิงแชมป์โลก สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนชายอายุต่ำกว่า 19 ปีนะครับ ชิงแชมป์โลก 2021 ในวันที่ 1 กันยายน 2564 ที่สนามสหพันธ์กีฬาวอลเลย์บอลฮอลล์กรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน รอบจัดอันดับที่ 13-16 ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติโคลอมเบีย หนุ่มไทยพ่ายให้กับเช็กมาในรอบจัดอันดับ 9-16 ด้วยสกอร์ 1-3 เซต เกมนี้โค้ชจอห์นขจรศักดิ์มานะพรชัย หัวหน้าผู้ฝึกสอนปรับตัวผู้เล่นเล็กน้อย ได้ส่งเชิดชัยฉิมพิภพ จักรพันธ์วิรุณภักดี ภานุพงษ์คำภูมี สัตยา วดีสิริศักดิ์ กิติพงษ์สังศักดิ์ ชนุชพึ่งกระโทก นครินทร์อินทนู ในการแข่งขันนะครับในเซตแรกหนุ่มไทยออกตัวได้ดีนำไปก่อน 11-7 แต่ถ้าว่าโคลอมเบียยังตามตีเสมอได้ 11-11 รวมถึงเกมจากนั้นทั้งสองทีมเล่นได้อย่างสูสี หนุ่มอเมริกาใต้เป็นฝ่ายเบียดชนะเอาไปก่อนด้วยคะแนน 25-23 พอมาถึงเซตที่ 2 ทีมชาติไทยเริ่มต้นเกมมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง และเกมรุกที่ดีกว่าในเซตแรก ก่อนที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 25-21 ตีเสมอ 1-1 เซต เซตที่ 3 ไทยเป็นฝ่ายออกนำตั้งแต่ต้นเกม ด้วยเกมรุกที่เด็ดขาดกว่าเอาชนะไปได้อีก 25-20 พลิกนำไป 2-1 เซต แต่ทว่าเซตที่ 4 โคลอมเบียหลังชนฝาและเป็นฝ่ายทำเกมรุกได้ดีขึ้น รวมถึงทีมชาติไทยเริ่มพลาดกันเอง สุดท้ายโคลอมเบียชนะไป 25-19 เสมอ 2-2 เซต พอมาถึงเซตที่ 5 หนุ่มไทยตั้งเกมได้ดีกว่า ออกนำตั้งแต่ต้น 8-4 รวมถึงเกมโดยรวมนะครับยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 15-11 สรุปผลการแข่งขันไทยชนะโคลอมเบียไป 3-2 เซตด้วยคะแนน 23-25 25-21 25-20 19-25 และ 15-11 จักรพันธ์วิรุณภักดีนะครับ ที่ได้เป็นตัวจริงในเกมนี้ทำแต้มสูงสุดที่ 18 คะแนน รองลงมาก็จะเป็นภูติดลทากาบุตรที่ลงเป็นตัวสำรองได้ 16 คะแนน ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะในเกมนี้ทำให้ผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบชิงอันดับที่ 13 โดยจะไปพบกับไนจีเรียนะครับ แข่งขันกันวันที่ 2 กันยายน 2564 ในเวลา 15 นาฬิกานะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ